พี่น้อง มาสู่สาวคูลิงเนาะจ้า
สบายดีพี่น้อง
งามค่ะ
หมกนกเนาะ
สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ สุหมองสุบอน
บังบอกแล้วแต่ให้ให้ก่อน
ลิงหาปีปาก
เพราะว่าแต่ให้เอาเด้อ
วันนี้จะไปไหนจ้า
เราจะไปเที่ยวแคมป์ของ
แคมของค่ะ สิผ้าข่อยนี่แหละไปพี่น้องเอ้ยก่อนที่จะกลับไทยเนาะ
สนาม สนามบ่เคยเห็นน้ำคลอง
<laughs>
พาไปถึงน้ำคลอง
วิวให้เพิ่นพาไปได้พี่น้อง ไปผู้เดียวกับบ่ม่วนเนาะ ไปกับสลิงนี่แหละ ส่วนหมู่คนอื่นก็ก็เจ้ามีครอบครัวเนาะ เขาก็บ่ได้ไปแล้วดิเนาะ บ่คือเพิ่นผู้โสดพี่น้องเอ้ยไปแต่กับเพิ่นนี่แหละไปทางใดก็ได้ ไปทางใดก็ไปแต่กับเพิ่นนี่แหละ
ไปข่อยเอาผัวแล้วสิไปกับไผ
กันยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ยคันว่าจังว่าผัวจักสิไปกับไผอีกเฮิงอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
อย่าว่าไร เอฟ ซี สิอกหักนะลิง
ไป
อีกเฮิงอยู่บ่แหละสิได้ตัดสุดถา
โอ้ยไผสิมาเอาวะ
ฮะ
ไผสิมาเอาข่อยนะ
ไผสิมาเอาข่อยนะเพิ่นว่าพี่น้องสลิงว่าอยากขับสี่ประตูอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ คือ
บ่เมารถบ่ขับหรอก
ขับมอไซค์ไปก่อนว่าซั่น
เมารถสี่ประตูน่ะ
อ้าว คันแฟนเจ้ามีอันนั้นเด้อซะแฟนจะมีรถเด้อซะ
ไปสิย่างไปสิย่างเอา
ก็สิย่างสิเอาคือเก่า ไปเที่ยวแคมป์คลองเด้อพี่น้องเด้อไปเจอกันเด้อหลังจากที่มาแต่ไทยหลาย มื้อเนาะเป็นเดือนพุ่นแหละ ก็บ่ทันได้พา เอฟ ซี ไปเที่ยวแคมป์คลองจักเทื่อเนาะ ก็มีแบบ เอฟ ซี หั้นแหละก็ขอมาอยู่ว่าเอออยากให้สนามพาไป เที่ยวแคมป์คลองแหน่เพิ่นว่า ไปรีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลง มีหยังเปลี่ยนแปลงหรือบ่เนาะพี่น้อง วันนี้เราก็จะจัดไปตามคำขอนะคะ อันนี้ก็เป็นทางออกจากหมู่บ้านนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเพื่อนโซเวลเนาะ ไอพี่น้องค่ะโซเวลเนาะเป็นคนค่ะเด้อ บรรยากาศยามแลงนะคะ บ้านอยู่ในหมู่บ้านของเฮาเนาะ นี่ก็เป็นถนนหนทาง ทางออกอันนี้เพื่อนสไลด์เด้อพี่น้อง
คือว่าส่ง
ไม่เงาะไม่เงาะพี่น้องเงาะมาก
คือว่าส่งมือมา
เออได้โอ้
ลืมใส่หมวก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนสุหม่องสุบอน ตอนนี้เฮากะนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องไปเที่ยวแคมป์คลองอยู่ในเมืองเด้พี่น้องถ้าอยากเห็นน้ำคลองต้องเข้าไปในเมืองนะคะอยู่บ้านเฮามีแต่มีแต่ห้วยมีแต่คลองเนาะพี่น้องเนาะมีแต่หอ ตอนนี้เราก็นั่งรถอยู่นะคะ ห้าโมงแล้วตะเวนยังอยู่สูงสูงนะพี่น้อง ได้หาตำที่เขาเคยมากินนะพี่น้อง อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ มาบันสองต้องเห็นต้นตาลงามๆแบบนี้เด้อพี่น้อง งามเวอร์ ตอนนี้เฮาก็ฮอด ก็จะเอิ้นสี่แยกกระบองเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
วงเวียนกระบอก
วงเวียนวงเวียนกระบองเนาะ
ทางไกล
ประมาณ สี่แยกกระบองเพชรทางเรียกก็นะโอ้ยยังเลี้ยงไปเอาไม่ทันเลย เต็มท้ายรถ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองแล้วเด้อพี่น้อง เข้ามาในเมืองสะหวันนะเขตแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองเลย เมื่อกี้นี่ยังอยู่วัดยางสูงยังอยู่วัดนอกพี่น้องเอ้ยยังมาอยู่ยังบ่แม่นอยู่ในเมืองอยู่ตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้ว ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ในในเมืองอยู่ในตัวเมืองเราก็จะส่วนหลายเป็นร้านค้าพี่น้องเอ้ย ร้านค้าแล้วก็มีรถหลายนะจ๊ะ รถก็จะเยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็จากกำลังเลิกเรียกเลิกงานนะพี่น้อง ตะเวนก็ยังอยู่สูงๆน่ะพี่น้องเอ้ย ห้าโมงแล้วแต่ว่าตะเวนยังบ่ตก นี่แหละ ชัดเลย ชมวิว เห็นบ่ค่ะค่ะค่ะมาหอดสวรรค์จะเห็นคกใหญ่เด้อพี่น้อง คกใหญ่เป็นอ่างน้ำประปาเนาะ อ่างเนาะนี่ก็เป็นกองบัญชาการทหารนะคะ มาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นคกใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ ลงไปนี่ก็จะเป็นเป็นหอยลงน้ำดวนเนาะพี่น้องก็เลยหอยลงน้ำดวน สลิงน่ะเที่ยวประมาณในเมืองคือสิเบื่อแล้วเพราะว่า เราเป็นงานอยู่ในเมืองพี่น้องเที่ยวประมาณทุกมื้อทุกมื้อ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง ริมโขงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เรามาถึงนี่นะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเป็นแยกเด้ หม้องนี้ก็เป็นไฮไลท์เด้พี่น้อง เวลาผู้ใดมาสะหวันนะเขต ก็จะมาถ่ายรูปหม้องนี้เนาะดิเนาะ บางคนก็เวลาสิแต่งงานก็มาถ่ายนี่ก็ได้ ถ่ายเวดดิ้งเวเลิกบ่เนาะ จักคือกันเอิ้นบ่ถูกเด้พี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะ โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตค่ะ ตรงไปก็จะเป็นริมโขงค่ะ ดีใจบ่พี่น้อง สิได้เห็นแม่น้ำโขงแล้ว บรรยากาศยามแลง แล้ว พาสลิงมาหาผู้บ่าวไทยเนาะแบบน้องก็มาคอยผู้บ่าวไทย โอ้ บรรยากาศพี่น้องยามแลง ทางตรงข้ามก็จะเป็นจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้อง โอ้โห ตอนแลงคนสิมาหลาย เป็นหยัง เต้นย่างอั่นชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานบุญประเพณีออกพรรษา <laughs> เสื่อมเสื่อมว่าซั้นเป็นป้ายเก่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น คือหยังนี่เนี่ยธนาคารนะพี่น้องเด้อ ธนาคาร เป็นร้านอาหาร บรรยากาศเด้อในริมโขง คนก็รู้สึกว่าบ่หลายปานใดเนาะธรรมดาเนาะพี่น้อง
พากันพา
อืม
บ้านเลิกเหี่ยวเด้จอดใช้รถ
โอ้ พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดริมโขงแล้วเนาะ อือ เขาเจ้าขายเป็นบูธเนาะ ขายลูกซงลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคล้ายตลาดกลางคืนนะ ยามคืนเขาเจ้าก็จะมี แบบมาขายเครื่องอิหยังซี้นะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ ที่ลาวเจริญนะคะ บรรยากาศ ผ่านย่างไปเบิ่งพญานาคเด้อพี่น้องเด้อไป
อยู่
ที่
ที่ที่ไหนเหรอ
ริมโขง
ที่ทะเล <laughs> อยู่ทะเล
<laughs> ทะเลหยังเกาะทะเลลาวทะเลเมืองลาวเนาะ
ทะเลลาวเฮาอันนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำโขง
สลิงแม่น้ำโขงงามบ่
งาม
รู้สึกว่ามันเป็นสีแบบเขียวๆเด้พี่น้องเด้
บ่มันสะท้อนแสงผู้ชายไปทาง
อู้ ลิงตะเวนตะเวนตอกแฮ่งงามอะตะเวนตอกแฮ่งงามพี่น้องบรรยากาศอยู่ริมโขงบรรยากาศดีดีพี่น้องแนมไปก็จะเห็นผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะเออ
ใส่หัวฝั่งไทย
แนมไปเห็นแต่ประเทศไทยว่าซั่นซะบ่เห็นผู้บ่าวฝั่งไทยว้าลิงลิงจะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่มันตอกแสงนะ
แม่นงาม
ตะเวนตอกแสงแม่น้ำโขงนะคะ อันนี้เป็นเรือ เรือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วสลิงว่าสิพาอั่นเด้พี่น้องเพิ่นมีอั่นถังขยงขยะให้เนาะเวลาเราซื้ออาหารการกินจั่งซี้นะสลิงวันนี้วันที่
ที่สิบสี่
สิบสี่หยังอะ
สิบสี่กุมภา
วันวาเลนไทน์แล้วได้ดอกไม้กี่ดอกแล้ววันนี้
ไม่มีจ้ะ <laughs> บ่มีบ่ได้หยังเลยนี่อยากคนบ่มีแฟน
ว่าเป็นอีกแล้ว คนบ่มีแฟนมีแต่ผู้บ่าวบ่
ผู้บ่าวก็บ่มีโสด
<laughs> โสด
ก็เลยบ่ได้หยัง
เลยบ่ได้หยังข้อยบ่เชื่อข้อยบ่เชื่อข้อยบ่เชื่อเจ้าข้อยไม่เชื่อเธอหรอก
แท้ แท้
ลิงคือมีเรือข้ามนั่นน่ะเฮ้ยเรือหาปลาบ่
เรือหาปลา
อันนี้เดะซะเป็นเรือเก่าแม่นบ่
บ่ได้เก่าแหละก็เรือนนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เปิด
เขาเจ้าบ่เปิดบ่ข้อยก็
มาเรือแหละนี่เห็นบ่
โอ้หั้นเด้พี่น้อง ปกติด่าน
แต่กี้แต่กี้มันเป็นทางเรือเด้
เออแต่กี้หั้นเขาเจ้าให้เที่ยวทางนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าปิดพี่น้อง
เขาเจ้าปิดเบิดแล้วเขาจะเที่ยวทางเดียวทาง
ด่านกวดคนเข้าเมืองเนาะปกติเรือจะวิ่งนะเดี๋ยวนี้บ่วิ่งแล้วเด้อพี่น้องโอ้โฮสลิงอะ
หึ
เห็นแบบนี้แล้วบ่อยากไปเที่ยวเมืองไทยบ่
อยากไปอยู่บ่มีเงิน
<laughs> หาเงิน
หาเงินก่อน
หาเงินก่อน
ถูกเลขจั่งสิได้ <laughs> ถูกเลขมื้อแลงสิไปเที่ยว
ถูกเลขจึ่งสิไป ลิงอื้อหือโอ้ยฝั่งตรงข้ามเราเป็นจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อเคยไปอยู่บ่จังหวัดมุกดาหารน่ะ
เคยแต่กายไปกรุงเทพเลย
เคยแต่กายพี่น้องเคยแต่ผ่านเพิ่นว่าอืมก็ริมโขงเนาะกลางวันก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายแบบนี้เนาะพี่น้องนี่นะคะ มาย่างเล่นย่างชมบรรยากาศย่างเที่ยวก็ได้เนาะพี่น้อง
หาผู้สาวปะ
ปะ ตอนนี้เราก็ถึง ก็จะเอิ้นอิหยังลิงอันนี้นะ
พญานาค
พญานาคเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นสร้างได้แล้วจักปีแล้วเลี้ยง
บ่จื่อมันสิ
ประมาณ
หลายปีอยู่ค่ะประมาณเปิดประมาณปีกายหรือ
เปิดปีกายนี่พี่น้องเพิ่นสร้างประมาณสองสามปีเนาะ
สองปีขึ้นหลังสองสามปีนะ บ่จื่อ
นี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามากราบไหว้บูชาเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ได้บ่
อยู่ริมโขงนะจ๊ะ อืม นี่หม้องบูชาเนาะ หม้องบูชา หม้อง มาบูชาเอาธูปเอาเทียนนะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่ๆงามๆนะพี่น้อง อืม อืมท้องเพิ่น ขอให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นยืน ต้นตาลพันปีเด้อนี่เด้อพี่น้อง อยู่ในเมืองสะหวันนะเขตเนาะริมโขง ยาวๆพี่น้องพญานาค โอ้ หันหน้าไปเมืองมุกดาหารเนาะ ในที่สุดนะคะ เราก็สิได้มามา ในที่สุดเราก็สิได้มาบูชาเนาะพี่น้อง มากราบมาไหว้ พญานาค นี่นี่สลิงกันเลย ไปะ พร้อมแล้วบ่ สลิงสิพาไหว้เด้อพี่น้อง
ไปฝากก็ได้ เดี๋ยวนี้เทียนแล้วนะ
พี่ลิงมาจูดทั้งพี่
ฮะ อ้าวข้อยลืมหมด
<laughs> ใจลอย ลิงจูดเทียนบ่ลิงจะจูดเทียนจากไปปักน่ะเห็นบ่ นี่ๆๆเออจั่งซั้นแหละไปเขาทางนั้นพู้นออกไปทางพู้นเออ สลิงก็บ่เคยมาจักเทื่อบ่จัก
บ่รู้
อยู่สวรรค์ซื่อๆ
มาอยู่แต่ก็
นั่นแหละเฮ็ดแนวนั้นแหละ
ไปไหน ไปไหม
เบอร์สอง เจ้าสิถ่ายรูปบ่ ใส่เบอร์สอง หรือว่าข้างข้างอันบ่ลิง
อืม
หรือว่าข้างอันเฮ้ยเอาข้าง
ทางเดียวก็ได้เป็นหยัง
บ่ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง งามงามเนาะตะเว็นมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ย จะลับขอบฟ้าแล้ว ตอนนี้เราก็มาฮอดซินดาดแล้วพี่น้อง ซินดาด ร้านซินดาดนกแก้วหรือว่าร้านหมูกระทะนั่นเองนะคะ ก็จะโต๊ะแต่งร้านงามแรงเลยพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ มาหัน เดิมพี่น้องเพราะว่าราคาบ่แพงเนาะพอกินได้ นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ มาแล้วพี่น้อง ของมักสลิงเลยนี่เลย ป่านนี้ว่าอยากลดความอ้วน
ลดเป็นลดหลายมื้อแล้ว กินอีกมื้อหนึ่งก็บ่เป็นหยังดอก
อันนี้ซุปผัก ซุปผัก อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะทุกคน มีพริกไทยเนาะ มีน้ำตาล
หิวน้ำ
รอแคมของเมื่อยเนาะ
เพิ่นสิเข้ากินอาหารบ่ได้เข้า
อดเอาพี่น้องบ่ได้ซื้อในหั้นน่ะบ่ได้ซื้อเพียงมากินอยู่พี่บาดเดียว ตอนนี้เราก็ปรุงน้ำจิ้มแล้วนะคะทุกคน เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆอันหมูสะเต๊กนะพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ได้เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเราก็จะเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอ รอกระทะอย่างเดียวเลยพี่น้อง อ่ะสลิงก็ปรุงแล้วเนาะ มากินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ท่าเบิ่งราคานำกันนะว่าเท่าใด
นี่ ยูริบ่แม่น
มาเด้อพี่น้อง มากินหมูกะทินำกันเด้อ หมูกะทิหรือว่าหมูกระทะนั่นเองนะคะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
แปดสิบพันก็ เราก็เลยเปิดเบิ่งกูตาประมาณ หกพันนี่แหละ เราก็ลืมถามเพิ่น กูตาว่าหกพันมาถามมื้อแลงนี่นะ
ตอนนี้ก็ลงมือแล้วนะคะท่านผู้ชม หมูหิวแล้ว ไฟแห้งเนาะ
กินหลายก็ไม่ดีนะ มันไหม้ เดี๋ยวเป็นมะเร็ง เนาะ
แม่นหั้นแหละ ผู้บ่าวบอกเจ้านะ
บ่ ข้อยแหละบอกตัวเอง
<laughs>
<laughs>
ผู้พากูไปนั่นแหละ
ลืม ลืมคิดซะ จนลืมแล้วว่ามีอันร้านบุฟเฟต์
ไปกิน มึงไปกินแต่นั่นที่ไหนนะ
ไปกินสองเทื่ออยู่หั้น มาเด้อพี่น้อง อร่อย
อร่อยเหรอ <laughs> อยากให้เพิ่นไปกินอยู่บ้านอยู่เมืองไทยอยู่พี่น้อง
มันยังไม่สุก
อิ่มแล้วบ่สลิง
อิ่มมากมากเลย
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วตอนนี้เบิ่ง ถ้าเบิ่งราคาเนาะเท่าใด ป๊าดพี่น้องสังเกตเบิ่งร้านเขาเจ้าลูกค้าหลายหลายเนาะเบิ่งตอนนี้เราสั่งเช็กบิลไปแล้วเนาะแต่ว่าบิลก็ยังบ่ทันละมาอยู่ลูกค้าเขาเจ้าหลายแรงเนาะพี่น้อง
แสนห้าสิบ
แสนห้าสิบพันกีบ
คืออยู่จ่ายเงินกัน
แสนห้า โอ๊ยมันคือพกมัน สลิงเลี้ยงเด้อพี่น้อง เจ๊ลิงเลี้ยงเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
เฮงๆบ่ให้ถูกเลขอีกเนาะ
ให้ถูกเลขเด้อมื้อแลงนี้เด้อขอบใจหลายๆเด้อ
บ่ได้ถูกเลข
<laughs>
ถูกเลขคืน เออ วานนี้
เออเพิ่นถูกเลขทำไมเพิ่นก็เลยเลี้ยงเนาะเด้ เด้ พอดีบ่เลี้ยงใจพวกกินน่ะ ไป เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเขาเจ้าเขียนว่าอาหารหมดแล้ว ร้านเขาเจ้าขายดีดีเนาะคนมาหลายนะพี่น้อง คนเต็มร้านหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะโอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเนคูลิงเอ้ย เจอกันใหม่โอกาสหน้าเด้อ
บ๊ายบาย